สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเราก็จะมีคลิปพิเศษมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ และจะพิเศษอย่างไรก็คือ เป็นการจัดอันดับเพลงฮิตติดชาร์ตในล้อมวงมันเรดิโอท็อปไทยคันทรีกับ ยี่สิบ อันดับเพลงดังที่ถูกขอมามากที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรายงานจาก ดีเจท็อปสลาวุธพลอยประดับ และเป็นที่น่ายินดีกับอันดับเพลงที่มีการเปลี่ยนแปลง และติดชาร์ตใหม่หลายเพลง เราไปดูกันที่ สิบ อันดับเพลงแรก อันดับที่ สิบ ขวัญใจกรรมกร จ๊ะนงผณี อันดับที่ เก้า พร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้ นุชนันวันวิลา อันดับที่ แปด ฮักลาหน้าพ่อเล ยูกิไหทองคำ อันดับที่ เจ็ด เลือกเขาสาอ้าย อุงอิง เพชรบ้านแพง อันดับที่ หก น้ำตาอีลาน้อย อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง อันดับที่ ห้า หาแสง ตรี ชัยนรงค์ อันดับที่ สี่ ยามท้อขอมีเธอ นัน อนันต์ อันดับที่ สาม หอมแก้ม รำเพลิน วงศกร อันดับที่ สอง มนต์พระการ หลวงพ่อกรวย การทศนะ อันดับที่ หนึ่ง ห่อข้าวสาวมนอก แอม ชลธิชา และนี่คือ สิบ อันดับเพลงที่ใน ยี่สิบ เพลงที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะครับ และข่าวอีกอย่างก็คือ เพลงของน้องแอมอยู่ในอันดับที่หนึ่งอีกด้วยนะครับ และจะมีเพลงจากศิลปินอีกหลายคนที่น่าสนใจ และน่าจับตามองอีกคนก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะมีถึงสองเพลงที่เข้ามาติดชาร์ตในตอนนี้นะครับ และนี่คือเพลงฮิตประจำสัปดาห์ที่น่าสนใจ หากคุณผู้ชมนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ ในอันดับเพลงดัง ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย สวัสดีครับ